กราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ ก่อนมาส่งการบ้านในที่สงสัยสงสัยก็ถามพี่ๆเขาไปหมดแล้วเจ้าค่ะค่ะ แล้วก็ที่ที่ฟังไฟล์หลวงตาก่อนก่อนมานี้ก็ก็เข้าใจเจ้าค่ะหลวงตา คือเข้าใจในในในความ ในธรรมชาติเจ้าค่ะหลวงตาว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มี ตัวเรามาตั้งแต่แรกไม่มีตัวเราในในในขันธ์ในในร่างกาย ที่เป็นธาตุไม่มีตัวเราในจิตตสังขารที่เป็น เอ่อเป็นคลื่นที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นคลื่นในรูปแบบต่างๆมีอาการต่างๆทำที่หลวงตาเมตตาสอนว่ามันมีอาการเยอะมากเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่มีความเป็นตัวเราใน ในอารมณ์อะไรเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ไม่มีความตัวเป็นตัวเราในวิสังขารเจ้าค่ะ ก็ที่เหลือก็เหลือแค่ปฏิบัติ ให้เป็นจริง
แค่นั้นแหละสาธุ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะกราบ กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
ให้ได้มีความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาททุกปัจจุบันขณะทุกปัจจุบันขณะ
เจ้าค่ะ
เข้าถึงสัจธรรมความจริง
เจ้าค่ะ
สัจธรรมความจริงเนี่ยมีอำนาจหรืออานุภาพที่ ครอบคลุมหมดแล้วทั้งภายในและภายนอกในอนันตจักรวาลทั้งภายในจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาทมันก็จะเป็น อำนาจและอานุภาพที่ออกมาจากใจที่เป็น อำนาจของพระสัทธรรมแท้ พระสัทธรรมที่บริสุทธิ์ ไม่มีอำนาจใดอานุภาพใดเหนือกว่าอำนาจของ พระสัทธรรม ที่บริสุทธิ์ ที่ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์นั่นแหละ อันนั้นนะเป็นอำนาจและอานุภาพ นั้นยิ่งใหญ่ ครอบโลกธาตุของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นั้น ถ้ามีความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนี่ยอย่างที่ ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยให้มีสติปัญญารู้แจ้งอย่างที่พูดออกมานั่นแหละ ด้วยความไม่หลง ไม่เม่อไม่เผลอไม่เพลิน ไม่เพลิน ไม่หลงเม่อเพ้อเพลิน ติดไปกับสิ่งใดหลงเม่อเพ้อเพลินติดไปกับความคิดและอารมณ์ มีสติ ตื่นรู้อยู่เท่าทันอยู่ทุกเมื่อไม่หลงเม่อเพ้อเพลิน มีสติรู้อะไรก็คือมีสติรู้สัจธรรมความจริง ไม่ใช่ว่ามีสติเพื่อเอาตัวเราไปกระทำเพื่อให้ตัวเราไปได้ไปถึงไปเป็นอะไร แต่มีสติรู้แจ้งในสัจธรรมความจริง ของธรรมะหรือธรรมชาติ อย่างที่พูดเนี่ยคือ มีแต่ ธรรมชาติคือสิ่งที่มีสิ่งเกิดดับเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตาของสังขารปรุงแต่ง กับธรรมชาติไม่เกิดดับไม่ปรากฏอะไรที่เรียกว่าวิสังขาร ธรรมชาติของสังขารย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ อยู่ตลอดเวลา ไม่มีเราไม่มีตัวเราไม่มีของของเราสักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่ง อยู่ในธรรมชาติที่เกิดดับ หรืออยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ คงมีแต่ธรรมชาติที่เกิดดับ ที่เรียกว่าสังขารปรุงแต่ง <coughs> เกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ก็เห็นอย่างเงี้ยรู้อย่างเงี้ย รู้ออกมาจากใจรู้แจ้งแก่ใจ เมื่อสิ้นว่ามีตัวตนสิ้นว่ามีเรามีตัวเราเป็นของเราก็จะไม่มีผู้ยึด ไม่มีผู้ยึดเหลือแต่ธรรมชาติสังขารเกิดเองดับเอง จะใช้อะไรก็ใช้สังขารไปตามปกติ โดยไม่มีคนยึดยึดว่าเป็นตัวเราแล้วตัวเราไปยึดว่าเป็นของของเรา มันก็เลยมีแต่ธรรมชาติของสังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับอยู่อย่างนี้แน่ ผู้ทุกข์ไม่มี ผู้ทุกข์ไม่มี ไม่มีตัวตนของผู้ทุกข์ เมื่อสิ้นอายุไข ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสังขาร เป็นสังขารเกิดดับก็ ตายแตกดับไป ส่วนธรรมชาติรู้หรือเรียกว่าพุทธะหรือเรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์ก็ ไปเป็น รู้เป็นธรรมชาติรู้รู้อะไรรู้รู้ได้รู้ธรรมชาติรู้สัจธรรมความจริงรู้แจ้งในสัจธรรมความจริง จะเป็นอมตะ แต่ไม่ปรากฏตัวตนของผู้รู้เลย อยู่ในธรรมชาติ อยู่ในร่างกายจิตใจอยู่ในดินน้ำลมไฟในอากาศธาตุอยู่ในอนันตจักรวาล อยู่ในดวงจิตวิญญาณทุกทั้งหมด มีธรรมชาติของพุทธะธรรมชาติรู้หมด ก็รอวันที่ดวงจิตวิญญาณทุกดวงที่ยังไม่ได้บรรลุเป็นพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวก จะเติบโตขึ้นมาเป็นปัญญาพุทธะรู้แจ้งขึ้นมา ดับความหลงยึดมั่นถือมั่นในสังขารและวิสังขารว่า เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราเสีย เขาก็จะถึงธรรมชาติเดียวกันคือธรรมชาติของพุทธะ ซึ่งเป็นธรรมชาติผู้รู้แจ้งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมชาติเดียวกันเป็นใจเดียวกันคือใจพุทธะเดียวกันไม่แบ่งแยกเป็นใจพุทธะของพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกหรือ สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นใจเดียวกัน เพียงแต่ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ไม่ใช่พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก มีความหลงผิดด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ หลงผิดจึงหลงยึดมั่นถือมั่น เนี่ย ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และยึดมั่นถือมั่นวิญญาณที่ ก่อนที่จะมา เกิดเป็นขันธ์ห้านี้ ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เมื่อยังเป็นความหลงยึดมั่นมันก็ยังเป็นอวิชชา ก่อให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทานเรื่อยไป ที่ความหลงยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ สิ้นอวิชชาก็จะสิ้นกิเลสตัณหาอุปาทานสิ้นภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจสิ้นการเวียนว่ายตายเกิด เนี่ยด้วยความรู้แจ้งจากไม่รู้ไปรู้แจ้งขึ้นมา จากอวิชชาคือความไม่รู้หรือความโง่กลายเป็นความรู้แจ้งกลายเป็นความฉลาดมา แล้วก็กลายเป็นความรู้แจ้ง เป็นความไม่รู้เป็นความรู้ขึ้นมาอย่างเป็นอมตะนะไม่มีตัวตนของผู้รู้แต่เป็นเป็นรู้เป็นพุทธะเป็นธาตุรู้อย่าง รู้พุทธะรู้แบบพุทธะไม่ใช่รู้เออเออ รู้ซื่อบื้อ เป็นรู้พุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้รู้แจ้ง ไม่มีตัวตนของผู้ยึดไม่มีตัวตนของผู้หลงอย่างเป็นอมตะตลอดกาล แล้วเราจะรู้ว่า อำนาจและอานุภาพเนี่ย อันยิ่งใหญ่ไพศาลไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดได้มาน ไม่มีอะไรเหนือกว่าอำนาจและอำนาจของพุทธะ หรืออำนาจของพระสัทธรรมหรือธรรมะ หรืออำนาจของพระสังฆะ ที่ท่าน ที่ท่านแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็น ห่มเครื่องแบบเป็นสีเหลืองสีขาวบวชชีหรืออย่างพวกท่านทั้งหลายที่เป็นฆราวาส ถ้าคือธรรมชาติรู้แจ้ง ก็เป็นธรรมชาติเดียวกัน คืออำนาจของพุทธะ หรืออำนาจของธรรมะหรือพระสัทธรรม ก็พวกท่านทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าเป็นสังฆะ คือเข้าถึงเป็นผู้รู้เป็นผู้ตรัสรู้เข้าถึงธรรมชาติรู้เข้าถึงธรรมชาติของพุทธะของจิตเดิมแท้ เดียวกันเป็นจิตเดิมแท้ธรรมชาติอันเดียวกันซึ่งธรรมชาติที่รู้แจ้ง คือหายดับอวิชชาแล้วสิ้นหลงสิ้นยึดมั่นถือมั่น จึงจะรู้ว่าอำนาจของพุทธธรรมะสังฆะ หรืออำนาจของ สัจธรรมหรือว่าอำนาจของนิพพานธาตุอมตะธาตุอมตะธรรมมีอานุภาพ ยิ่งใหญ่ไพศาล ขอบมันเหนือกว่าขอบเขตอันใดทั้งหมด เพียงแต่ว่าขันธ์ห้านี่เนี่ยที่ตกอยู่ใต้กฎอำนาจแห่งกรรม แม้แต่พระเจ้าพระปัจเจกเจ้าพระนันสาวก เมื่อยังไม่ดับขันธ์ห้าเมื่อขันธ์ห้ายังไม่ดับก็มียังมีขันธ์ห้าที่ต้องรับผลของกรรมอยู่ พ้นขันธ์ห้าไปแล้ว สิ้นยึดขันธ์ห้าแล้ว แล้วไปยึดสิ้นยึดจิตเดิมแล้ว สิ้นยึดจิตเดิมแท้แล้วว่าเป็นเราเป็นตัวเราของของเราแล้ว ไม่เป็นธรรมชาติที่เป็นพุทธะแล้วนั่นนะ ไม่มีอะไรเข้าถึงแล้ว เหนือกรรมทั้งหมดแล้วพ้นจากกรรม พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากทุกสรรพสิ่งที่จะเข้าถึงได้ ไม่มีอะไรให้ผลได้ อีกต่อไป จึงมีอำนาจและภาพ ครอบงำ ธรรมชาติทั้งหมด เพราะธรรมชาติทั้งหมดที่ไม่ใช่พุทธะที่ไม่ใช่ธาตุรู้แจ้งนั้น ยังมีการเปลี่ยนแปลง ยังมีเหตุปัจจัยขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย แม้แต่ดินน้ำลมไฟอากาศ ดวงจิตวิญญาณทุกดวง ดังคลื่นสสารพลังงานทั้งหมดมีเหตุปัจจัยทำให้เป็นไป เหตุปัจจัยนั้นอาจจะเกิดจากคนสัตว์หรือเทพเทวดาอิพรหมยมนาคุตธรรมดานั้นเป็นไปหรือเหตุปัจจัยเกิดจากธรรมชาตินั่นเอง แต่ความเป็นพุทธะธรรมชาติของพุทธะ ธรรมชาติรู้แจ้งนั้น พ้นจากเหตุปัจจัยใดๆทั้งมวลเรียกว่า วิสังขารหรืออสังขตธาตุพ้นเหตุปัจจัยใดๆทั้งมวล จึงมีอำนาจและอานุภาพ ครอบงำทุกสรรพสิ่งได้ เหนือกว่าทุกสรรพสิ่ง นั้น เมื่อเข้าถึงธรรมชาตินั้นจึงจะรู้แจ้งแก่ใจ ว่า ธรรมชาติรู้หรือธรรมชาติของพุทธะ ซึ่งไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มีผู้ไปหลงยึดถือครอบครองเป็นเจ้าของนั่นนะ จึงเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ในธรรมชาติเขามีอำนาจและอานุภาพ มีอำนาจหรืออานุภาพเนี่ย มากมายขนาดไหนอันหาขอบเขตไม่ได้ ยากที่จะอย่างรู้อย่างถึงได้ แต่จะ รู้แจ้งด้วยเจ้าตัวเอง จงอย่ามีความประมาท ไม่ว่าจะอยู่ทุกปัจจุบันขณะด้วยอิริยาบถใดยืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำมองโซ่ดื่มกินเดินทางไปไหนมาไหนทุกอิริยาบถ จงเป็นพุทธะผู้รู้แจ้ง ไม่ใช่ผู้หลง ไม่ใช่ผู้ไม่รู้แต่เป็นผู้รู้แจ้งแล้ว อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์
หลวงตาเจ้าค่ะขอโอกาสถามนิดนึงค่ะ คือเวลาอยู่กับครอบครัวเนี่ยเจ้าค่ะหลวงตา คือบางครั้งมันเหมือนกับว่า สับสนว่าเอ๊ะ แล้วจะต้องปฏิบัติยังไงจะต้อง วางใจยังไง ไปถึงเวลาอยู่กับลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มี ใจเป็นธรรมชาติ ถ้าไอ้ที่ไปวางใจยังไงเป็นสังขาร
ค่ะ
ธรรมชาติพุทธะเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีใครไปปรุงแต่งได้ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เราก็ไปอาจจะปรุงแต่งธรรมชาติของพุทธะหรือจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ได้ ไอ้ที่วางใจยังไงมันมันเป็นเรื่องของความถูกต้องตามธรรมชาติที่เป็นของขันธ์ห้า ของความสมมุติมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันขณะเป็นเรื่องของขันธ์ห้า ที่จะต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามคำลองตามฐานะของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของสมมุติก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามสมมุติ แต่ธรรมชาติของวิมุตติเป็นพุทธะนั้น อันนั้นพ้นไปแล้ว ไม่มีใครต้องไปปรุงแต่งให้เขาเป็นไปอย่างไร เขาเป็นความรู้แจ้งว่าไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ไม่มีอะไรเลยเป็นตัวเราเป็นของเราแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่มีเลย ขนาดนักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้เครื่องมือส่องกล้องไปค้นคว้าเข้าไปจนถึงไอ้สังขารที่ว่าเล็กที่สุดละเอียดจนสุดจนกระทั่งถึงเข้าไปถึง นิวเคลียสตั้งแต่อะตอมไปถึงนิวเคลียสไปถึง โปรตอนอิเล็กตรอน จนเข้าไปถึงควาร์กเข้าไปถึงอะไรต่างๆที่ละเอียดที่สุดอะ เล็กที่สุดที่ ยากที่เครื่องมือใดๆจะส่องเข้าไปถึงที่จะส่องเห็นเนี่ย ก็ยังภายในจะเป็นความว่าง กับเป็นพลังงาน มีแค่ความว่างกับพลังงานที่เคลื่อนที่ เหมือนกับเป็นประจุไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่เท่านั้นเอง ดังนั้นภายในตัวเราเนี่ย เมื่อส่องกล้องละเอียดเข้าไปในทุกส่วนของร่างกายเราจนถึง ส่วนที่เล็กที่สุดทุกเซนในร่างกายเรา ผมขนเล็บฟันหนังนี่กระดูกตับไตไส้น้องสยามมันตับปอดหัวใจเข้าไปถึงที่เล็กที่สุด ก็เป็นความว่าง กับพลังงาน ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราของของเราเลย ส่วนที่ยังเป็นขันธ์ห้าที่ยังรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชาย เราเป็นแม่เราเป็นเป็นภรรยา เราเป็นสามีเราเป็นพ่อเราเป็นลูกของพ่อแม่ เราเป็นเจ้านายเราเป็นลูกน้อง เราต้องทำหน้าที่นู้นหน้าที่นี้มันเป็นเรื่องของหน้าที่ของสมมุติ ก็ดำเนินชีวิตไปให้โดยชอบตามอริยมรรคคือสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ ดำเนินไปตามธรรม หน้าที่เหล่านี้พุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วในพระไตรปิฎก หน้าที่ของสามีต่อภรรยาภรรยาต่อสามี หน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูกหน้าที่ลูกของต่อพ่อแม่ หน้าที่ของเจ้านายต่อลูกน้องน้องต่อเจ้านายพี่ต่อน้องน้องต่อพี่ หน้าที่เพื่อนร่วมโลกร่วมเกิดแก่เจ็บตายต้องมีความเมตตา ต่อกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เนี่ยหน้าที่นี้พุทธเจ้าตรัสไว้เป็นธรรมมีอยู่แล้วในพระไตรปิฎกถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเราจะดำเนินชีวิตด้วยหน้าที่ที่ถูกต้องอย่างไรก็ปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้านั่นแหละ มันเรียกว่า ดำเนินชีวิตโดยชอบคือ ประกอบอาชีพโดยชอบตามอริยมรรคมีองค์แปดคือดำเนินชีวิตโดยชอบคือ มีปัญญาเห็นชอบตามสัมมาทิฏฐิ สัมมาสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะหรือสัมมาสังกัปโป มี ความคิดชอบ สัมมาวายาโมมีการพูดจาชอบสัมมากัมมันโตมีการกระทำชอบสัมมาชีโวมีการดำเนินชีวิตที่ชอบ สัมมาวายามะสัมมาวายาโมคือมีความเพียรชอบสัมมาสติมีสติชอบสัมมาสมาธิคือมีสมาธิชอบมากมีสมาธิชอบในหรือชอบทั้งหมดในอริยมรรคมีองค์แปดคือ ชอบตามสมมุติ และที่สุดส่วนใจก็เป็นวิมุตติ อย่างเป็นอมตะตลอดกาล คือใจเขาเนี่ยไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายไม่ปรากฏอะไรอย่างเป็นอมตะตลอดกาล ไอ้ส่วนที่ปรากฏได้ทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่ไปตามสมมุติ โดยชอบ เพราะฉะนั้นความชอบชอบธรรมทั้งฝ่ายโลกและชอบธรรมทั้งฝ่ายทั้งฝ่ายธรรม ชีวิตก็จะมีความสุข
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะคือเป็นลักษณะของการรู้แก่ใจว่าขันธ์ห้าทำหน้าที่นี้อยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตา
ทำหน้าที่โดยชอบ
เจ้าค่ะ
ไม่รู้ว่าหน้าที่โดยชอบต้องทำยังไงบ้างก็ไปดูในพระไตรปิฎกว่าคือหน้าที่ของภรรยา
เจ้าค่ะ
หน้าที่ของแม่หน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่
แม่ เจ้าค่ะ
หน้าที่พี่ต่อน้องน้องต่อพี่หน้าที่ต่อเพื่อนร่วมโลกมีอยู่แล้วในพระไตรปิฎกหน้าที่เหล่านี้
เจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
แล้วก็ที่เหลือใน โลกนี้ในประกอบหน้าที่การงานก็รู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้ควรไม่ควรรู้ควรคิดควรพูดควรกระทำไม่ควรคิดไม่ควรพูดไม่ควรกระทำ ต้องเป็นผู้ที่รู้กาลเทศะ รู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่ รู้ควรไม่ควร อันนั้นเนี่ยเรียกว่าดำเนินชีวิตโดยอยู่โดยธรรม นะไม่เบียดเบียนตนเองให้เป็นทุกข์เดือดร้อน และไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนก็ดำเนินชีวิตไม่ผิดศีลธรรม